ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ตรวจติดตามการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก สร้างภูมิคุ้มกันข่าวปลอม รู้เท่าทันภัยไซเบอร์ค่ะ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการพัฒนาแพลตฟอร์มการบริหารจัดการความปลอดภัยสาธารณะต้นแบบในยุคดิจิทัลค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ซึ่งก็ได้รับงบประมาณดำเนินการจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ พร้อมลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ บริเวณจุดติดตั้งเน็ตประชารัฐ วัดบรมสมภร หมู่ที่สิบ บ้านหนองแวงคำ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็เพื่อติดตามภารกิจของกระทรวงในเรื่องของการสร้างความรู้เท่าทัน และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนเรื่องของข่าวปลอมค่ะพี่แนน
ค่ะ
จากนั้นค่ะได้ติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดค่ะ เพื่อเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก สร้างงานสร้างอาชีพ และเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการบริการภาครัฐในพื้นที่ค่ะ ก็ได้แก่การดำเนินงานจำหน่ายสินค้าชุมชนบนเว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ
เป็นการดำเนินงานด้านอุตุนิยมวิทยา และก็การดำเนินโครงการเน็ตประชารัฐด้วยค่ะ
ค่ะ ทางด้านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าปัจจุบันมีประชาชนถูกหลอกผ่านระบบออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส นะคะ มีส่งเข้ามาหลอกให้โอนเงินอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกระทรวงดิจิทัลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
อืม
ก็ได้ร่วมมือกันปราบปรามขบวนการที่เข้ามาหลอกประชาชนผ่านทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งวันนี้น้องเมย์ดำเนินคดีไปแล้วกว่า
ค่ะ
ห้าพัน คดีค่ะ
โอ้โฮ เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกหลายเคสนะคะที่ยังตามตัวไม่ได้ค่ะ เพราะคนร้ายเนี่ยอยู่ต่างประเทศ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ
อื
ก็ฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ
ม
ให้ระวังอย่าหลงเชื่อ และตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพที่โทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลอกให้โหลดแอปต่างๆ เพื่อให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ อาจจะตกเป็นเหยื่อขโมยตังค์ขโมยเงินเนี่ยผ่านระบบออนไลน์ไปได้ค่ะ
ค่ะ ทางที่ดีก็ถ้าไม่มั่นใจ
อือฮึ
วางสายไปก่อนเลย แล้วค่อยค้นหาว่า
ใช่
เออ หน่วยงานเนี้ยมีจริงไหม
ค่ะ
เราเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่านะคะถึงค่อยโทรดีกว่า
ใช่น้องเมย์มี ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นิดนึง เคยไปกดตังค์ที่ตู้
ค่ะ อืม
เอ ที เอ็ม ต่อท้ายคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง
ค่ะ
กำลังจะโอนอยู่แล้วเชียว เอะใจคุณยายเอะใจบอก
อืม
มันแมนบ่ล่ะอีพอถามกันหน้าตู้เอ
อืม
ที เอ็ม
เนาะ
หลังจากนั้นก็เลยช่วยกันไปดูกับพี่ๆที่ยืนอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็รอดมาได้ค่ะ ก็เป็นความภูมิใจนิดนึงที่เราได้ช่วยเหลือเขา เป็นแก๊ง
ใช่ไหมค่ะ
call center แบบนี้แหละนะคะ
ค่ะก็ระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ